สุดปัง แอนโทเนีย นางงามมาแรงแซงทางโค้งค่าตัวพุ่งไปที่ 21 ล้าน เรียกว่าตอนนี้เป็นนางงามที่มาแรงแซงทางโค้งสุดๆสำหรับแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยก็ออกงานรับทรัพย์แบบรัวๆกันเลยทีเดียว ล่าสุดเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์เมื่อถูกพิธีกรถามว่าตอนนี้ค่าตัวพุ่งไปที่ 21 ล้านบาทแล้ว ด้านแอนโทเนียยิ้มและตอบว่ายังไม่ถึง1อาทิตย์เลยค่ะ ประมาณค่ะหวังว่าจะขึ้นอย่างเดียว นอกจากนี้แอนโทเนียยังวางแพลนอนาคตไว้ประมาณว่าการที่ผู้หญิงสร้างรายได้ให้ตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองกล้าที่จะไปขอความช่วยเหลือหาเงินมาให้ตัวเอง แอนอยากมาโฟกัสในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของวัฒนธรรมไทย อาหาร เห็นว่ารัฐบาลอยากมาร่วมมือในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อยากเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงที่ตามความฝัน ทำอะไรก็ได้เหมือนแอนไปประกวดคิดว่าจะชนะแต่ไม่ชนะแต่แอนก็พยายามผลักตัวเองทุกวันทำให้ดีที่สุด ไม่ได้ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายอย่างที่เราทำได้อยู่ในที่สุดในชีวิตของเราเรามีเพียงตัวเองและคนข้าง ไม้ยมกที่รักเราถ้าเรากล้าที่จะทำอะไรกล้าที่จะฝันกล้าที่จะเริ่มก้าวแรกไปถึงจุดหมายของเรา ไม่มีใครหยุดเราได้นอกจากตัวเราเองค่ะ